กลัวเวลามันเกิน เกรงใจ ยังมีอีกนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรละแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่า เราอยู่ในระบบทุนนิยม เราชอบหรือไม่ชอบ มันเป็นเศรษฐกิจทุนนิยม แต่เศรษฐกิจทุนนิยมเนี่ย มันพังกันไปหลายที่ เพราะว่าขาดความเอื้ออาทร แม้กระทั่งอย่างในอเมริกาก็มี homeless เยอะเพราะไป enjoy ตัวเลขที่ Wall Street วันนี้ของเราก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่มีความเอื้ออาทรต่อคนที่ไม่มีกำลัง เราก็จะทำให้ เป็นประเทศที่เติบโตลำบากและเติบโตไปอย่างพิการ เพราะนั้นระบบทุนนิยมนั้นไม่ว่าจะเป็นราชการไม่ว่าจะเป็นรัฐ ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชน มันต้องมีความเอื้ออาทรต่อคนซึ่ง เป็นผู้ที่ ไม่มีกำลัง ไม่มีกำลังทรัพย์ ไม่มีกำลังความรู้ ต้องมีให้โอกาสเขานะครับ ก็ ผมอยากจะขออีกอย่างหนึ่งก่อนจบ อยากให้คนไทย รักกัน เราคือคนไทยด้วยกัน ผมเนี่ยโดนเยอะที่สุด เห็นนรกและสวรรค์ในชาติเดียวกัน แต่วันนี้ทุกคนบอกว่า ทำไมผม ถึงเจอคนนั้นคบคนนี้ได้ ผมถือว่า อดีต ก็อดีตไป ไม่ใช่ว่า ความจำเสื่อมจำไม่ได้ จำได้หมด แต่ผมอยากอยู่กับปัจจุบันและอนาคต เพราะฉะนั้นผมก็อยากเห็นคนไทยเราเนี่ยอย่าไปมองเลยไอ้นี่ไม่ใช่พวกเราไอ้นี่พวกนั้นพวกนี้คนไทยด้วยกัน เรานี้ความสามัคคีฮะ เพราะสิ่งที่พูดไปทั้งหมด ถ้าขาดความสามัคคีไม่สามารถทำได้เลย เพราะนั้นก็เลยอยากให้ วันนี้ เห็นว่ารัฐบาลใหม่ มีพรรคโน้นพรรคนี้มาร่วมกันเยอะแยะไปหมด ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ ประเทศชาติ พัฒนาได้ง่ายขึ้นแข็งแรงขึ้น แก้กฎหมายที่มันเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศแก้กฎหมายที่มันทำให้คน ต้องลำบากก็แก้ได้ วันนี้มันถึงเวลาละ ที่เราจะต้องรวมน้ำใจกันให้เป็นหนึ่ง แล้วก็แก้ปัญหาไป นะครับ ถ้าใครบอกว่าเอ้ยผมโกรธไอ้นั่นนี่ ผมมากที่สุดละไม่มีอีกแล้ว